สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง มกราคม คุณได้ The Temperance กลับหัวนะคะ เขาได้ สาม ดาบ เอ่อคนมีคู่นะคะ วันนี้จะมีการปรับตัวนะคะ ถ้าเคยมีปัญหากันกับคนรัก ไม่มองว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ แฟนคุณได้สามดาบ ยังมีเรื่องที่เขาไม่สบายใจอยู่นะคะ ยังมีอะไรที่คาใจแล้วเขาอยากจะเคลียร์กับคุณด้วย ไม่มองว่าถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุยกันในวันนี้จะหาข้อสรุปที่ดีได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ playfulness แล้วก็ dare something better ซึ่งก็หมายถึงการสามารถที่จะเคลียร์ใจได้แล้วความสัมพันธ์ก็จะกลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมนะคะ สถานการณ์มันจะดีขึ้น คนโสดสนิทในวันนี้นะคะ ยังไม่แนะนำให้จริงจังกับใครนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขายังมีตัวเลือกอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ตัดขาดกับคนเก่าอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณคุยกับใครในช่วงนี้หรือมีใครเข้ามาเนี่ยก็ให้คบไปแบบผิวเผินก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนทางอารมณ์นะคะ ป้องกันใจตัวเองไว้ก่อนเนาะ